เอาเลยครับ ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในเกม Minecraft หรือชาว YouTube นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 2 นะฮะ อาทิตย์ที่แล้วเราเคยเล่นเอาชีวิตรอดไปแล้วนะฮะ ครั้งหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่ได้มาทำต่อนะ เนื่องจากขี้เกียจนะฮะ ขี้เกียจใช่ ผมเป็นคนขี้เกียจนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาต่อ EP นั้นเลย ซึ่งผมก็ตายนะฮะ ก็ต้องมาเริ่มหาของใหม่หมดเลย เพราะว่าของนั้นคือมันหายไปหมดเลย ขอไปเรื่องเสียงรถนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะฮะ เราจะไม่เสียเวลา การมองเห็นของเราก็อาจจะสั้นนิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากถ้าผมเปิดสูงไปมันจะแหลกนะฮะ เพราะว่าผมอัดคลิปไปด้วยไง ถ้าผมไม่อัดคลิปผมถึงจะเปิดแบบ render 7 ได้นะฮะเนี่ย นี่ผมปรับเหลือ2นะฮะ ถ้าไม่อัดคลิปนะ ผมเปิด render 7 render 12 ได้เลยนะ แต่อัดคลิปไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาเห็นสัก5แล้วกันนะ สัก5ก็พอเนาะ โอ้สัก5มันจะแหลกไปไหมเนี่ย โอเค สัก5ก็ยังพอดูได้นะฮะ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า 2นี่แหละ เนาะ การเล่นของเรามันจะได้ smooth หน่อย ไป เรามาเริ่มหาตัดไม้กันเลยดีกว่า คิดซะว่านี่คือการเอาชีวิตรอดที่ท้าทายแล้วกันนะ หมอกเยอะๆแบบนี้มา เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่า ขอไปเสียงรบกวนเรื่องรถด้วยนะฮะ บ้านผมอยู่ติดแถวหน้าถนนนะฮะ ผมว่าผมลืมเอามอดอะไรออกนะ ผมกะจะเล่นแบบไม่ใช้มอดนะฮะ แต่ผมรู้สึกเหมือนลืมเอามอดอะไรออกบางอย่างนะ ทุกคนสังเกตที่ช่องนี้นะ เนี่ย ไอช่องเก็บของเนี่ย มันหายไปไหน ใช่ ไม่ต้องสงสัยนะมันอยู่ไหน นี่ไง ลืมเอามอดนี้ออก อ่ะชิบหาย ตั้งไปอีก นั่นดูแกะเนี่ย เนี่ย ผมลืมเอามอดนี้ออกเนี่ย เห็นไหม เห็นแกะไหมเนี่ย อ้าว ตกไปตายหาซะงั้น อะไรอยู่ด้านล่างวะเนี่ย ตัวอะไรอยู่ด้านล่างเนี่ย อ๋อ แกะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเราเอาแกะบนนี้ก็ได้นะฮะ โอเค เอาเนี่ย ผมจำชื่อมอดไม่ได้ ถ้าผมจำชื่อมอดได้ผมเอาออกไปแล้วนะ ไอ้มอดพวกเนี้ย รูปร่างแกะนี่เปลี่ยนไปเลย โอเค มา มึงด้วย มา นี่ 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 ได้ละแกะ เก็บไว้ให้หมด เนี่ย เก็บลำบากชิบหาย โอเคไป เดี๋ยวเราครับโต๊ะครับกันก่อนดีกว่านะ ไป เดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวเอาบล็อกตั้งไว้แถวตรงนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ได้เอาชีวิตรอดใน Minecraft PE นะฮะ เนื่องจาก Minecraft PE มีปัญหานะฮะ อัปเดตเป็นเวอร์ชันเบต้า 1.18.0.24 นะฮะ มันเลยแบบน่าจะเล่นไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราต้องหาหินก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาชีวิตรอดด้วยการขาดหินไม่ได้นะ มันต้องใช้หินฮะ อ้าว ว่าอยู่มันไม่ขึ้น 1.12 นะฮะ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.12 นะครับ ไม่ใช่ 1.16 หรือ 1.17 นะ ไม่ใช่ 1.18 ด้วย 1.12 ล้วนเลย ไปเดี๋ยวเราอ๋อเจอหินแล้ว โอเคไป เดี๋ยวขุดหินตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้เราจะขุดยังไงนะ มาดูกันนะ ขุดดินพวกนี้ออกให้หมด แต่ว่ามันก็มีข้อดีนะ คือของที่เราอยากที่ เอ้ย ไม่ใช่ที่ไรดิ ของไหนที่เราไม่อยากจะเอานะฮะ เราก็ไม่ต้องไปเก็บมันฮะ เนี่ย ข้อดีของมัน มีแค่นี้แหละ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การที่แบบต้องมาเดินกดเองมันเสียเวลามากเนี่ย เอาเฮ้ย ผิดอีก เราจะไม่ใช้ดาบในการตีมอนฮะ เพราะว่าเราจะใช้ขวานในการตีมอน ระหว่างที่เรารอเราจะตัดไม้ดีกว่า หาตัดไม้ต้นเล็กๆนะ ผมไม่ค่อยชอบตัดต้นใหญ่เท่าไหร่ เนี่ย ไอ้นี้มัน Potalancher เนี่ย มันอัปเดตทำให้เราสามารถคลิกขวาได้นะ เนี่ย นี่คือสาเหตุที่ผมใช้ขวานฮะ ดู ตีทีเดียวกระโดดตีทีเดียวมันก็ตายไปแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลา มันกระโดดตีได้ไก่ด้วย เออ เห็นไหม เห็นข้อดีของมันแล้วใช่ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน ย่างเนื้อ ไป เดี๋ยวเรา รีบหาที่สร้างบ้านดีกว่านะ ก่อนที่มันจะมืด มันมืดแล้วมันลำบากนะฮะ ไอ้พวกเนี้ย Minecraft เนี้ย ไม่น่าแหละ พวก PC มันไม่ได้โกงกันนะฮะ เพราะว่า monster ในของ พวก Java อะไรพวกเนี้ยมันก็โหดไปด้วยนะ ไม่เหมือนของ PE แต่ PE มันค่อนข้างที่จะ ไม่โหด ค่อนข้างที่จะกระโปงเลยแหละ มา เจอเหล็กฮะ มา ผมไม่ค่อยชอบเสียงท่อมในเกมเท่าไหร่นะ เนื่องจากมันแบบ ฟังแล้วค่อนข้างที่จะหลอนหูเลยทีเดียว เอาขุดเก็บไม่ได้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวขุดหมดยังวะ อ๋อหมดแล้ว โอเคปะ รีบหาที่สร้างบ้านดีกว่า เราจะไม่สร้างในถ้ำนะ แม่งหลอนจริง สร้างตรงไหนดี เผาทอสเหรอ ทอส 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 อ่ะ เผาอย่างนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราไอ้นี่ ตัดไม้เหมือนเดิมนะ ตัดไม้รอเหมือนเดิม เพราะว่าเราสร้างบ้านเราต้องใช้บ้านไม้นะ เอื้อ โอเค ใครอยากโหลด Minecraft เกมเนี้ยมาเล่นกับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ใต้ล่างคลิป กดลิงก์โหลดได้เลย แต่ถ้าจะเอา mod พวกนี้ก็หาเองนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมโหลดมาจากไหนเหมือนกัน โหลดค่อนข้างที่จะลำบากเลยแหละ เนี่ยไอ้ mod animation เนี่ยผมก็ลืมเอาออกเหมือนกันเนี่ย ไป อาจจะไม่ค่อยสบายตาคนดูนะ เพราะว่าผมปรับเป็นภาพแบบเนี้ยเนาะ ถ้าไม่ได้ก็มันแหลกเนี่ยอัดคลิปไปด้วยเนาะ มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาที่สร้างบ้านก่อนเลยแล้วกัน ตัดไม้ไปด้วย ผม stream ผ่าน Nimo ด้วยนะ อย่าลืมเข้าไปดู ดูผ่าน YouTube มัน ดูได้แหละ แต่ว่าดู stream บ้างนะ สงสารคนเหงา โอเค เดี๋ยวเราจะอ้อมภูเขาตรงนี้ไปแล้วกัน ขุดอะไรอะเขาเรียกอะไรอะ stone เหรอ อ๋อ stone แหละไป เอาไว้ทำพวก ย่างเนื้อ พวกเผาไม้เผาอะไรพวกเนี้ย เอาอีกขึ้นไม่ได้อีก โอเค เราขึ้นมาถึงยอดเขาแล้ว ไงต่อเนี่ย เอามาผิดอีก เอาไม่ผิดไม่ผิดถูกละ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมภูเขาตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ เฮ้ยจัว มา มีอาหารเพิ่ม เนี่ยใช้ขวานเนี่ย ข้อดีเยอะมากในกระโดดตีเนี่ยทีเดียวเนี่ย เห็นไหม วัวด้วย เอา นี่ ไปให้หมด เอ้ย เก็บไม่ได้ หนังวัวไว้ทำพวกเกาะได้นะ เกาะหนังเนี่ย ถ้าไม่มีเกาะเหล็ก เดี๋ยวผมจบ part นี้เดี๋ยวเอา mod ออกก่อน มันเล่นลำบากมากเลย เฮ้ยเจออ้อย ไปเราเอาอ้อยไปด้วยดีกว่า เสียงรถมาอีกแล้ว จึ๊บ โอเค มันตัดไม้ไปด้วยเหมือนเดิม เอาไว้แบบทำเสาบงเสาบ้านด้วย เสาบ้านเราจะไม่ค้าเป็นวูดก่อนนะ เราจะเอาเป็นแบบเป็นไม้นี้ไม้ปกติก่อน แล้วค่อยไปแปรรูปทีหลัง ไปเลย ฆ่าสัตว์ก่อน มีเนื้อ 45 เนื้อวัว 45 โอเคสวย ทันได้ไปเผาก่อน เดี๋ยว ไม้ด้วย โอเค คราฟขวานเพิ่มก่อน อันนี้ ถ้ามันซ่อมขวานได้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ มา เดี๋ยวทำคอมโบขวานให้ดู เนี่ย คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวาเนี่ย ขวานมันก็จะแบบใช้ได้2ด้านแล้ว กินเนื้อก่อนแล้วกัน เหมือนใกล้จะหมดละ เอ้ยวัว เห็นอะไรแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวใช้คอมโบให้ดู นี่เห็นไหม โคตรดีอ่ะ ถ้าลงพาราไซต์ไปด้วยนี่คือแบบน่าจะมันนะ เกลียดอย่างเดียวคือไอตัวที่มันบินได้บนอากาศอ่ะ โคตรหมั่นไส้เลยตัวนั้น พ่นอะไรมาก็ไม่รู้ เห็นไหม ตีง่ายตาย เห็นไหม เอฟเฟกต์โคตรสวยอลังการมาก อึ๊บ นี่ ไป เดี๋ยวพอเนื้อแค่นี้ก่อนแล้วกัน เนื้อเหมือนจะเยอะเกินละ ขี้เกียจละ เนื้อน่าจะเยอะพอแหละ เหลือแค่บ้านเนี่ยที่เรายังไม่มีเนี่ย ไป เนื้อน่าแค่นี้แหละ น่าจะพอละ เก็บ โอเค ผมหาพื้นที่โล่งไม่ได้เลยอะ ถ้าเจอพื้นที่โล่งนะ ผมก็จะ ทำไอ้เนี้ย สร้างบ้านเลย โอ้ไม้กางเขน โคตรโหด สวยงามมาก ตอน map มัน generate ขึ้นมานี่คือแบบสวยมากเลยนะเนี่ย เขาเรียกอะไร generate หรือว่า map load map load แหละ มา ไอ้คุณเหล็กไปด้วย เอาไว้ทำโล่นะ พวกเหล็กพวกนี้ นี่บล็อกอะไรเนี่ย บล็อกบั๊กเหรอ โอ้ไม่เข้าแล้ว แม่ง น่ากลัว ไป เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยดีกว่าไหม มันใกล้จะมืดแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่มีบ้านเลย เอาไงดีเนี่ย ไม่มีบ้านที่พอจะสร้างได้เลยอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันไหม สร้างตรงนี้แหละ เดี๋ยวนอนก่อน อ๋อ โอเค ตื่นมาแล้ว บรรยากาศสวยงาม ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะแบบสบายตามาก เอ้า เอ้า ไป ดูดิมีอะไรบ้าง แถวนี้ เจอแต่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เงย หงุดหงิด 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 ไม่มีที่ใช้สร้างบ้านได้เลย นี่ อ้าว จะกระโดดปาโก้ให้ดูซะหน่อย ไม่ได้เล่น Minecraft PE นะช่วงนี้ มันยังอัปเดตไม่เสร็จ เล่นเบต้าแล้วมันมีปัญหาเยอะ รอให้เขาอัปเดตตัวเต็มมาเลยดีกว่า ให้มันตัวเต็มมาเลย เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ ไม่ได้ใส่หูฟัง พูดแบบสดๆเนี่ยแหละ เสียงรถมาอีกแล้ว เอาเป็นว่าเราไม่ต้องหาบ้านแล้วสร้างแถวๆนี้เลยเนาะ หาไปมันก็ไม่น่าจะเจออะดูดิ เนี่ยเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ถ้าจะสวยกว่า เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราไม่อยู่ใกล้แม่น้ำมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาเนี่ยไม่เอาละเดี๋ยว ตรงไหนก็ได้ที่มันแบบอยู่ใกล้แม่น้ำดีกว่าผมว่า เอาแค่อยู่ใกล้แม่น้ำพอละ เอาเก็บไม่ได้ อยู่ใกล้แม่น้ำดีกว่าปะ วิ่งไปเลยมา อยู่ใกล้แม่น้ำเหรอ ลางสังหรณ์มันอาจมันบอกว่าแม่น้ำอยู่ใกล้แถวตรงนี้ ใช่ป่าวะ เดาไปงั้นแหละ ป้าเป็นว่า เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วละกันนะ เอาแค่แบบหาที่สร้างบ้านได้แค่นั้นแหละ แล้วก็จบคลิปเลย ไม่สร้างให้ดูก่อน มันไม่เจอแม่น้ำว่ะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เอาเคลียร์ตรงนี้ให้มันแบบโล่งๆเอา เดี๋ยวทำตรงนี้ต่อเป็นสูงๆมาเลย แล้วก็ ตกแต่งข้างๆนี้ให้หน่อย ตกแต่งข้างๆพวกเนี้ยแค่นี้แหละ ก็ เอาว่าจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเคนะ ไปละ วู้